ของผมนี่เซเว่นอย่างเดียวพี่
ในละแวกสามเสนผมว่าเสียสิริดีกว่าเพื่อนเลยอะ
วันที่3เข้าเวรไหมนะ3 มีนา
สามไม่ได้เข้าพี่
3แม่เข้ามายมราชเลยเด็ก
ครับครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
เออ
พอมันต้นเดือนไงดูอีกทีหนึ่ง
มาเดี๋ยวจะทำแกงเขียวหวานเขียวหวานไก่ให้กิน ไก่โลนึงก็ยังแย่งกันได้กระทะไฟฟ้าเลย วันเกิดไอ้นิดมัน
วันเกิดที่อยากจะกินใช่ปะ หรือวันเกิดจริง
อ๋อ วันเกิดไอ้นิด3 มีนา
ๆ <laughs> เนี่ยพูดถึงในละแวกสามเสนน่ะเสสิริดีสุดละ เซเว่นอยู่หลังซุ้มเลยอ่ะ เดินข้ามถนนก็ถึงแล้วล่ะ ของกินก็มีตลาดก็มี ดีลองมาหน่อยก็ราชวิถีมีแอร์ ชัยศรีมีแต่ยุงกับหนู
มักกะสานขอทาง1014 สะดวกครับ20ปลายมักกะสาน1014ถามทาง มาแล้วนะ
นี่ พี่เต้ยเตรียมตัวรถบ้านนา นี่ดี อ้าวพี่เต้ยรถบ้านนาไป1014 รบน1014นครชัยศรีเรียบร้อยก่อนนะเลยครับ
มาพี่ภูมิลงมาจะนอนแล้วลูกพี่ เราก็ทำงานเข้ายมราชเข้ามาแหละ
สักครู่สักครู่ยังผ่านอีก2ด่าน เหลือราชวิถีจิตรดากับพระราม6อีก3ด่าน
ไปว่าเขาได้ไงเขาบอกผมว่ารถออกมาแล้ว ถึงเขาจะทำงานไม่ค่อยเหนื่อยพูดเหนื่อยอย่างเดียวก็
อ้าวพี่เต้ยลงรถบ้านนอกไป เอ้ยรถบ้านนาไปรถบ้านนา1014
ใครชอบประชดประชันเพื่อนร่วมงาน
สวนชัยศรีราชวิถีรถบ้านนา1014ผ่านไป25ครับ
ไปมักกะสัน
ไปทางมักกะสัน
เกียร์
ใจเย็นๆนะนายหวานเจี๊ยบ
อ้าว
พญาไท2 ขวบ
เอาไปหกเลยลูกพี่หวานเจี๊ยบ
ปาวุ้นจิ้นเปิดโลง เอานะ
มีโดนเขาสวกเละเลยนะคุณเสน่ห์นะ
ผมไปพูดอะไรกับเขาถามเขาที่ว่าผมโทรฟ้องอะไรเขา
ไม่ต้องถามหรอกคนเรารู้อยู่แก่ใจพอแล้วโตๆกันแล้วแค่นี้แหละจะนอน